บรรจุ ยี่สิบ ห่อเกือบ สามสิบ ซอง ราคาสุดพิเศษแค่ หนึ่งร้อย เศษๆถ้วนๆเท่านั้นเอง เห็นไหมคะว่า
ร้านอยู่ไม่ไกลนะครับ จากบ้านที่ผมอยู่
ขายกาแฟเพื่อดูแลสุขภาพแล้วก็ประหยัดเงินในการของเราเพราะว่าไม่ได้ซื้อแต่กาแฟอย่างเดียวนะจะต้องมีเครื่องอุปโภคบริโภคคือขันห้าทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นขอเป็นส่วนหนึ่งที่มาส่งเสริมให้คุณสดชื่นกาแฟ
น่าจะไม่ถึงห้านาทีก็ถึงนะครับ
Coffee Farm ทุกรุ่น
อยู่กับ
ส่งท้ายกันแล้วสำหรับชั่วโมงของ Two
เขาเรียกว่าอะไรนะติดทางมอเตอร์เวย์
Day พรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ
อันนี้ก็ใกล้ร้านแล้วนะครับ นี่ไงร้าน <coughs> อยู่ติดถนน ชื่อร้านว่า อะไรเนี่ย หลานโกฮับนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือหลานโกฮับ เออถ่ายนะถ่ายไป อุ้ยจอดได้ไหม
ก็จอดตรงนั้นไงเลยมาแล้ว
นี่ไง ก็ถึงแล้วนะครับ จอดรถ มีที่จอดรถเยอะนะครับ มีร้านค้าขายขนมเยอะแยะเลยครับ
ใช่ค่ะลองร้านเนี้ยแต่หนูว่าไม่เคยมาสักที
อ๋อ เออ เรามากินหลายรอบแล้ว ผมก็มากินหลายรอบแล้วนะครับ มันอยู่ใกล้ๆบ้านผมเลย ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ปิดแล้วนะครับ มีก๋วยเตี๋ยว
ยัง
มีอะไร มีทุกอย่างครับ หมูสะเต๊ะ อาหารตามสั่ง
มีจ้ะ
เอาข้าวหมูแดงค่ะ
แดงล้วนนะคะ ซุปได้ไหมคะ
เอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับ พิเศษ ขอน้ำซุปเยอะๆหน่อยนะ
เส้นอะไรคะลูกค้า
เส้นเล็กครับ
เล็กหลุนตุ๋นล้วนนะคะ พิเศษจ้า มีส้มตำนะไม่มีจ้ะ มีเป็นเล็กก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เตี๋ยวเนื้อหมูน้ำตกแล้วก็ต้มยำ แล้วก็ใส่เย็นตาโฟ
นี่นะครับ ผมก็สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ เดี๋ยวรออีกเมนูข้าวหมูแดงยังไม่มา อันนี้ก็ข้าวหมูแดงนะครับมาแล้วนี่ จริงๆเมนูเยอะมากนะครับแต่เดี๋ยว ถ้าเราจะสั่งอะไรอีกเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับครับ เพียบนะครับของ ชิมหมูกรอบชิมหมูกรอบ อ่า อืม อร่อยครับร้านนี้ โอ้หมูแดงหมูแดง ปิดได้แล้ว ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะครับ
มันกับมันกรอบ
เอารวมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ยี่สิบห้าบาท
โอ้เหลือแค่นี้ ไว้เดี๋ยวจะหา ร้านใหม่ๆไปถ่ายเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามถ่าย ไปไหนเวลาไปไหนก็พยายามเก็บถ่าย <coughs> ที่จอดรถมีนะครับร้านนี้ อยู่ติดถนนเลย ร้านหยุดทุกวันอังคารนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือหลานโกฮับครับผม ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมถ่ายแค่นี้แหละ